สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแอบถ่ายนะครับ แอบถ่าย EP 2แอบถ่าย EP 2นะครับนนท์ออกไปเอาวางกล้องตรงนี้วางกล้องตรงไม้นี้นะครับ นี่คือรูปที่เราจะแอบถ่ายนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับอยากให้เห็นนะ ไม่เห็นนะ เดี๋ยวเราผมจะไปนะครับมาครับ อันนี้คือคลิปแอบถ่ายนะครับแอบตอนเขาไม่ได้ถ่าย We are answer กันนะครับมีพิมพ์แทนนะครับเขาเดินมาตรงนี้ครับเขาเอาไม่เห็นนะไม่เห็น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 นะครับไม่เห็น สำหรับแอบถ่าย EP 2ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ